สวัสดีครับผมนัทจาก Channel แนมพา วันนี้จะมาไขข้อข้องใจความแตกต่างในการใช้งานของตัว Mr. Mark Setter และตัว Mr. Mark Softer เวลาที่เราใช้ติดตัว Water Decal กันเพราะนั้นเราก็จะมาอธิบายกันชัดๆว่าเอ้ยแตกต่างกันยังไงและเวลาใช้ใช้ยังไงกันบ้างอย่างแรกเลยขวามือผมก็คือจะอยู่ที่ตัว Mr. Mark Setter Mr. Mark Setter หน้าตาขวดก็จะเป็นคนละสีกันกับตัว Mr. Mark Softer ตัว Mr. Mark Setter มันเขียนแล้วมันคือ Setter ความหมายของ Setter คือยึดติดเกาะแน่น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทาน้ำยาตรงนี้ลงไป มันทำให้ตัว ดีคอของเรา ยึดติดเข้ากับตัวชิ้นงานของเราได้ดียิ่งขึ้นอันนี้คือจุดประสงค์ของตัว Mr. Mark Setter อันถัดมาก็จะเป็นตัว Mr. Mark Softer Mr. Mark Softer เนี่ยเอาไว้ทำให้ตัวดีคอมันมีความอ่อนโยน อ่อนนุ่ม แล้วก็มีความยืดหยุ่นในการที่จะเข้าไปแนบชิดเข้ากับตัวชิ้นงานมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะตรงบริเวณที่มีความโค้งมนหรือว่าเป็นหลืบเป็นเหลี่ยมนะครับโอเค อันนี้คือความแตกต่างจุดประสงค์ในแง่ของการใช้งานกัน วิธีการใช้งานทั้ง 2 ตัวเริ่มที่ตัว Mr. Mark Setter กันก่อน Mr. Mark Setter เวลาที่ใช้ให้เราเขย่าก่อนเสมอ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยตัว Mr. Mark Setter มันจะมีตะกอนขาวๆนอนก้นแบบนี้อยู่ เราก็แค่เขย่าให้น้ำยามันรวมตัวเดียวกันนะครับ เพราะถ้าเราเขย่าดีเนี่ยน้ำยาตรงที่เป็นตะกอนสีขาวมันก็จะไม่มีติดก้นขวดแบบนี้นะครับ ก็เขย่าให้ดีก่อนส่วนตัว Mr. Mark Softer มันเป็นน้ำยาใสๆอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน พร้อมใช้งานเลย ทีนี้มาดูตัวอย่างการติดกัน อันนี้จะเป็นตัวหน้าตาดีคอที่ผมจะใช้ในการติด อาจจะดูชิ้นเล็กไปสักนิดนึง โดยแบบที่เราจะใช้ในการติดคือ เราจะติดเข้ากับตัวปืน พอดีตอนนี้ผมกำลังต่อ Gundam Wing Zero Endless War Car อยู่ อันนี้ก็เป็นตัวอาวุธปืนของเขาเนาะ สิ่งที่เราจะติดเราจะติดตรงชิ้นส่วนตรงบริเวณนี้ ตรงด้านบนของตรงตัวปืน เราจะเอาตัว water decal ที่ว่าติดเข้าไป เวลาที่เราจะติดตัว water decal ก็อุปกรณ์ที่เราควรจะมีก็คือว่า 1 จานใส่น้ำ2ก็คือตัวแหนบที่ใช้ในการคีบตัวดีคอ แล้วก็ต้องมีตัวดีคอด้วย เวลาทำผมก็จะคีบไว้แบบนี้ แล้วเราก็เอาตัวดีคอจุ่มเข้าไปที่ตัวน้ำนะครับ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ 10-15 วินาทีนะครับ หรือว่าดูจนกว่าว่าตัวดีคอกับตัวกระดาษเนี่ยมันเริ่มแบบหลุดร่อนออกจากกันได้ อันถัดมาก็คืออุปกรณ์ที่ต้องมีคือตัว cotton bud cotton bud เอาไว้สำหรับในการจับขยับตัวดีคอให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แต่เวลาใช้ก็ให้จุ่มปลาย cotton bud เนี่ยกับตัวน้ำสักนิดนึงละกัน มันจะได้ขยับเขยื้อนได้ง่ายขึ้นโอเค แล้วเราก็ หยิบตัวดีคอขึ้นมา แล้วก็ปาด ไม่ให้มันชุ่มจนเกินไปสักนิดนึง แล้วเราก็ค่อยๆเอา cotton bud เขี่ยตัวดีคอออกมา ตรงบริเวณพื้นผิวตรงนี้ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยให้ทา Mr. Mark Setter ไว้เลยก็ได้ที่ตรงพื้นผิวตรงบริเวณที่เราจะเอา Water Decal เข้ามาติดแต่ว่าสำหรับผมคิดว่าเอาแค่ ตัว ดีคอแปะลงไปก่อนแล้วก็เอาตัว Water Decal ค่อยลูบๆตรงบริเวณขอบๆอีกทีนึงเพื่อให้ตัวน้ำยามันซึมติดเข้ากับตรงบริเวณขอบนะครับแล้วก็ซับออกโอเคอันนี้ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ก่อนเราก็ค่อยๆซับน้ำสักนิดนึงนะครับ หรือว่าจัดให้มันอยู่ในตรงหนังที่เราต้องการก็ขยับถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยขยับเราก็เอา cotton bud จุ่มน้ำสักนิดนึงแล้วก็ขยับถ้าเรารู้สึกว่ามันโอเคเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็ให้เราหยิบตัว Mr. Mark Setter มา ขวดนี้แล้วเราก็เปิดฝา แล้วก็ไม่ให้น้ำยามันชุ่มจนเกินไปนะครับปาดตามปากขวดก่อน แล้วก็ค่อยปาด ไม่ต้องจุ่มชุ่มมาก ปาดประมาณนี้ตัวน้ำยาเองเนี่ย มันก็จะซึมตามบริเวณขอบ ทีนี้พอถ้าเรารู้สึกว่าน้ำยามันแบบส่วนเกินมันเยอะเกินไปวิธีการที่ผมมักจะใช้ก็คือว่าผมจะเอาตัวปลาย cotton bud อีกด้านหนึ่งกดไปที่ตัวดีคอ แล้วก็ทำการกดแล้วก็ซับปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ก็เป็นการซับพวกน้ำยาส่วนเกินออก เราก็จะได้ตัว water decal ที่ติดเข้ากับตัวชิ้นงานของเราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการปาดตัว Mr. Mark Setter ไปด้วยเหมือนกันทำให้ตัวดีคอมันติดแน่นยิ่งขึ้นเราก็ทิ้งไว้จนกว่าตัวดีคอมันแห้งน้ำยามันแห้งเรียบร้อยก็อย่าไปขยับจับอะไรมัน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้กับตัว Mr. Mark Setter แล้ว ซึ่งสังเกตเนี่ยพื้นผิวที่ผมใช้ก็คือเป็นพื้นผิวแบบเรียบนะครับ เพราะนั้นเวลามันเรียบอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องมาทำอะไรก็แค่ขอให้มันยึดติดแน่นน้ำยาไม่เปื้อนเยอะเกินก็พอแล้วโอเค อันถัดมานะครับก็จะเป็นตัวชิ้นงานที่ผมจะหยิบตัว Mr. Mark Softer มาใช้ เพราะว่าตรงบริเวณตรงเนี้ยนะครับ ตรง ด้านบนขวามือของตัวชิ้นส่วนตรงฝากระโปรงด้านหน้าตรงเนี้ยมันจะมีตัวดีคอแปะอยู่อีกหนึ่งชิ้น ซึ่งตรงบริเวณชิ้นงานในส่วนนี้มันจะมีเหมือนเป็นพื้นผิวที่มันไม่ได้เรียบเนียนทั้งหมด มันจะมีเหมือนเป็นร่อง ซึ่งผมต้องการให้ตัวดีคอเนี่ยมันติดแนบแน่นที่สุดเนาะลงร่องไปด้วยทีนี้อันนี้จะเป็นหน้าตาของตัวดีคออาจจะดูแผ่นเล็กไปสักนิดนึง ไม่นิดแหละ แผ่นเล็กเลยแหละ เพราะว่าตัว Gundam Wing Endless Waltz World Car ตัวเนี้ยมันดีคอมันให้มาค่อนข้างเยอะอันนี้จะเป็นตัวหน้าตาดีคอผมก็จะทำการ จุ่มเข้าไปที่ตัวน้ำเหมือนเดิม ก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ทีนี้ปกติแล้วเวลาตัวดีคอเองเนี่ย ถ้าเราดูตัว water decal เนี่ยปกติแล้วตัวสติกเกอร์ของมันเองเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่เฮ้ยตัวสติกเกอร์จบเลย มันจะมีตรงขอบที่มันเป็นเหมือนขอบใสๆ ซึ่งขอบใสๆพวกนี้เวลาที่เราติดไปมันมักจะแบบกระเดิดออกมาบ้าง ไม่ได้อยู่ในพื้นผิวที่เราต้องการติดจริงๆ เพราะนั้นแหละไอตัว Mr. Mark Softer พวกนี้มันก็คือจะช่วยในการที่จะเก็บขอบพวกนั้นได้ หรือว่าตรงบริเวณชิ้นส่วนที่มันเป็นเหลี่ยมจริงๆนะครับทำให้ดีคอมันแบบไม่สามารถที่จะแนบชิดกับพวกเหลี่ยมพวกนั้นได้โอเค อันนี้มันก็น่าจะแห้งแล้ววิธีการเหมือนเดิมผมก็จะหยิบตัวดีคอขึ้นมา แล้วก็ปาด ไม่ให้มันชุ่มจนเกินไปเนาะจุ่มน้ำสักนิดนึง แล้วเราก็ทำการติดค่อยๆขยับตัวดีคอ ออกมา ปุ๊บ ยกขึ้นมาให้เห็นชัดๆนิดนึง ตรงตำแหน่งที่ผมจะติดสังเกตเนี่ยเห็นไหมครับตรงเนี้ยถ้าเราไม่รู้จะเห็นชัดขนาดนั้นไหมแต่ว่าสังเกตเนี่ยตรงดีคอตรงปลายในส่วนเนี้ยด้วยความพื้นผิวมันเป็นเหลี่ยมนิดนึงตรงบริเวณตรงหัวมุมตรงนี้มันทำให้ตัวดีคอมันไม่ได้แนบขนาดนั้นเพราะฉะนั้นวิธีการคือถ้ากดปลายตรงเนี้ย มันอาจจะติดก็ได้แต่บางทีส่วนใหญ่พอมันเป็นเหลี่ยมมันก็จะมักไม่ติดเพราะว่าดีคอมันไม่ได้แบบอ่อนตัวขนาดนั้นนี้ตรงส่วนตรงปลายที่มันยังดูกระเดิดกระเดิดอยู่แบบเนี้ยผมก็จะเอาตัว Mr. Mark Softer เนี่ยป้ายปลายไปสักนิดนึง เพื่อให้ดีคอมันมีความอ่อนนุ่มยิ่งขึ้นเพื่อให้มันแนบชิดกับตรงบริเวณชิ้นส่วนที่มันเป็นเหลี่ยมผมก็จะแตะแค่ตรงแบบปลายๆแค่นี้พอ แตะปลายๆพอเราแปะน้ำยาไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่าตรงปลายที่มันดูกระเดิดกระเดิดเนี่ยมันก็จะเริ่มแนบมากยิ่งขึ้นอ่อนตัวมากยิ่งขึ้นเราก็ค่อยเอาตัว cotton bud เนี่ยจับแล้วก็กดเข้าไป เบาๆ มันก็จะเริ่มแนบมากยิ่งขึ้นไม่ค่อยกระเดิดขึ้นมาอาจจะดูเห็นไม่ได้ชัดมากเนาะ โอเคเนี่ยมันก็จะแนบและไปกับตัวชิ้นงานโอเค อันนี้คือวิธีการใช้แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งเราก็จะเอาตัว Mr. Mark Setter ปาดเหมือนเดิมเพื่อให้ดีคอโดยภาพรวมเนี่ยมันติดแน่นยิ่งขึ้นก็ปาดเหมือนเดิม ปาดบางๆนะครับก็ถ้ามันน้ำยามันเลอะเกินก็จะ กด นะครับ ปุ๊บ ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะติดแนบแน่นแล้วก็เข้าไปทุกมุมจริงๆ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ผมสาธิตให้ดูแล้วกันโอเคทีนี้มาพูดสรุปตอนท้ายสักนิดนึงละกันสำหรับตัว Mr. Mark Setter และ Mr. Mark Softer 2 ตัวนี้ ทีนี้บางคนอาจจะชอบมีคำถามตัว Mr. Mark Setter ว่าจำเป็นไหมที่ต้องใช้ทุกครั้งในการติด Water Decal บางคนอาจจะบอกว่าจำเป็นบางคนอาจจะบอกว่าไม่จำเป็นโดยส่วนตัวผมละกันถ้าเราต่อกันพลาที่เป็นของbandaiแล้วเขาให้ตัว Water Decal มาผมคิดว่าตัว Water Decal ของ bandai ที่เป็นงานแท้เองเนี่ยคุณภาพของ Water Decal หรือกาวที่เขาใช้เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างโอเคนะอาจจะแบบไม่ได้จำเป็นมากที่ต้องใช้ตัว Mr. Mark Setter แต่ถามว่าใช้แล้วผิดอะไรไหมก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่ามันก็อาจจะทำให้ตัวดีคอมันติดได้นานมากยิ่งขึ้นแต่โดยส่วนตัวที่ผมเคยต่อมาตอนช่วงแรกๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้ตัว Mr. Mark Setter ตัวดีคอมันก็ยังติดแน่นทนทานอยู่แต่ถ้าสมมุติคุณต่อกันพลาจีนแล้วคุณได้ Water Decal ของที่เป็นของงานจีนที่เขาแถมมาเนี่ยโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าตัว Water Decal ของจีนเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่ากับตัวของbandaiขนาดนั้นนะครับเพราะนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้ตัว Mr. Mark Setter ตัวนี้ในการที่ติด Water Decal ของกันพลาจีนละกันอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะส่วนตัว Mr. Mark Softer เนี่ยผมคิดว่า จำเป็นต้องใช้สำหรับการติดดีคอลในบริเวณที่พื้นผิวมันไม่ได้เรียบ หรือว่าเป็นเหลี่ยมหรือเป็นโค้งมนจัดๆก็ขอให้ใช้ Mr. Mark Softer ตัวนี้ใช้เพื่อให้การติดดีคอลของเพื่อนเนี่ยมันแนบชิดชิ้นงานมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างจุดประสงค์การใช้งานที่แตกต่างกันของ Mr. Mark Setter และ Mr. Mark Softer ในส่วนของราคาก็ Mr. Mark Setter นี่ผมได้มาในราคา 190 บาท แต่ว่า Mr. Mark Softer อันนี้ได้มาในราคา 170 บาทนะครับ ก็ บอกได้เลยว่า 2 ขวดนี้ก็คือใช้กันยาวๆอ่ะเพราะว่ามันก็เยอะแล้วเราก็โหไม่ได้ใช้กันสะบั้นทันแลขนาดนั้น ก็ถือว่าคุ้มค่าในการที่จะลงทุนซื้อน้ำยา 2 ขวดนี้มา ถ้าคุณเลือกที่จะต่อกันพลากันจริงๆอ่ะโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ต่อกันพลานะครับ ก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์กด See First Facebook Fanpage นายกันพลาไว้ด้วย แล้วก็ฝากกด Subscribe ตรงกลางนี้ไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีหรือว่าแนะนำอุปกรณ์กันพลาหรือว่าไขข้อสงสัยต่างๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ